คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงอย่าได้มีดราม่านะครับ โอ้ยครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเลนนั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็ห่างหายกันไปนานสำหรับ Build a Boat ที่เราเนี่ยจะไปแกล้งคนในเซิร์ฟปกตินะ ก็ห่างหายไปนานนะปกติเนี่ยผมจะทำคลิปไปเกรียนคนในเซิร์ฟปกติค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เอ้ยผมไม่ได้ทำมานานแล้วเออพูดผิด ก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาทำอีก ซึ่งสิ่งที่ผมจะเอาไปเกรียนคนก็คือสิ่งนี้ เดี๋ยวผมจะทำการโหลดให้ดูนะทุกคน ซึ่งเขาบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้
Okay.
กวนตีนหรือว่าอาจจะไม่ได้เกรียนได้มากเกินไปแต่ผมก็พยายามทำนะ ก็ผมพยายามคิดแหละไม่ได้พยายามทำหรอกมันทำง่าย อ่า ก็จะมีเก้าอี้อันนี้แล้วก็มีกำแพงนี้กันไว้ไงไม่ให้คนมองเห็นไง แล้วสำหรับรถตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงก็รถตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องให้ผมเนี่ยได้มองระยะไกลนะทุกคนแล้วก็เป็นระเบิด ซึ่งรถตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถทะลุได้เห็นไหมทุกคนสังเกตนะเวลาผมกระโดดเนี่ยมันจะทะลุซึ่งเวลาผมขับไปเนี่ยจะเอาให้เก้าอี้เนี่ยไปโดนคนอย่างนี้นะแล้วเราเนี่ยก็ขับไปกดระเบิดนั่นเองให้มันแบบกระจุยกระจายไปเลยนั่นเองโอเคมาทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเซิร์ฟปกติแล้วไปหาเกรียนคนกันทุกคน Let's go
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ดเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate สิบนะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราได้เข้ามาในเซิร์ฟโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเสียงคีย์บอร์ดดังแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับผมปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาทุกคนมาเดี๋ยวผมจะทำการนั่งเก้าอี้เลยเอ้ยแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่นั่งเก้าอี้เราต้องมาปลดล็อกบล็อกกาวตรงนี้ก่อนแล้วเรามานั่งเก้าอี้กันทุกคน
Okay.
มา เอ่อผิดแผนผิดแผนเมื่อกี้เมื่อกี้กดผิดปุ่ม <laughs> ระเบิด ระเบิดเลยเอาใหม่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  อันนี้ reset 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 เอาใหม่เอาใหม่ มา เราไปหาติดคนกันดีกว่าทุกคนเอ่อเอ้ยคนนั้นคนนั้นคนนั้นยืนอยู่คนนั้นยืนอยู่ ชุบ โอเคไปไปต่อ มาปะจริงๆผมว่าถ้ามันล่องหนน่าจะดีกว่านี้นะทุกคนเพราะว่าแบบคนอื่นจะได้มองไม่เห็นด้วยไงว่าเราเอาอะไรมาทุกคนนะ ชึบปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าลงอย่าลงอย่าลง ไม่เอาไม่ลงเอาลงทำไมอะลงทำไมอะ ลงทำไมลงทำไมมาด้วยกันดีมาด้วยกัน มาเร็วมาด้วยกัน เนี่ยมันมันมองไม่มันมันมองเห็นนะว่าแบบเราเป็นอะไรแล้วทุกคนมันก็เลยแบบไม่กลัวเรานะผมน่าจะทำให้บล็อกมันล่องหนนะทุกคน เอ้ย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 ผมติด นะทุกคนขอร้องมานี่ ตุ้ง ไม่โดนใครเลย เดี๋ยวเลีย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 ไอ้ทุกคนเดี๋ยวผมเอาใหม่นะทุกคนเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นบล็อกล่องหนก่อน อ่าใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา โอเคโอเคอันนี้ติ๊กตัวนี้ติ๊กตัวนี้ออกอ่ามาแล้วก็เดี๋ยวเราทำให้มันล่องหนนะทุกคนอาชุบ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 เรียบร้อยโอเค มากดลงมาเรียบร้อย ชึบ เอ้ยผม <laughs> ผมชิน ผมชินมือผมชินมือนะทุกคนมันเลยทำให้ผมกดผิดปุ่มเอ่อล่องหนเดี๋ยวกด save ไว้ด้วย โอเคกด save กด save กด save โอเค save ไว้เรียบร้อย ไหนอะ อืม กดบล็อกตรงนี้ออก โอเค มา โอเค เอ่อสิ่งที่เราต้องไปนะทุกคนเออเดี๋ยวเราหาคนในเกมนี้ก่อน เอ่อเฮ้ยตรงนี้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  เฮ้ยมาติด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 เฮ้ยทุกคนเฮ้ยขอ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 โดนอะไรอะ มามากระโดดกระโดดเฮ้ยมีคนมีคนเอาคนนั้นก็ได้เอาคนนั้นก็ได้ เฮ้ยผมมองไม่เห็นรถผมว่ะ โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว อู้อู้โอ้โอ้อุ้ยนิ่งนิ่ง ค้างหรือเปล่าเฮ้ยเขาค้างหรือเปล่านิ่งเลยโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเขาจะค้างนะเพราะว่าแบบอยู่ๆเขานิ่งไปเลยนะอาจจะ กระตุก ก็ได้ขอโทษครับ <laughs> โอเคโอเคเอาไปอ่ะ ชึบ มา มาเราจะไปใหม่กันดีกว่า ชึบ โอเคผมต้องกดแบบนี้ไว้นะมันจะได้มองเห็นชัดเจนเอ้ยเฮ้ยเราเห็นคนแล้วอยู่ทีมสีขาวปึ๊บ เรามาก่อนดีกว่า โป๊ะไปเลย อย่ากระโดดดิถ้ากระโดดก็ตายถ้ากระโดดก็ตาย เฮ้ยคนนั้นเขาเหาะลูกโป่งนะทุกคนวืบ อุ้ยเหมือนโปเลยคนนี้เอ้ยมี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 เฮ้ยทีมนั้นทีมนั้นกำลังนี่อยู่เฮ้ยมามาเอาเอาเอาดีกว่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 าแกล้ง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 ชิบนั่งเฮ้ยติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบง <laughs> ผมไม่รู้ว่าอะไรเอ้ย เฮ้ <laughs> ยเขามองเห็นเหรอเอ้ยเราฟังเราก่อนไปตายดีกว่าอืม ปึ๊บแต่เราลบลบลบปุ๊บปุ๊บ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ่อโหลดโหลดโหลด เมื่อเขาจะส่วนมากเนี่ยน่าจะแค่กระตุกนะทุกคนน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ก็ดีแล้วเพราะว่าถ้าถ้ามีปัญหามากเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาดราม่าอะไรผมอีกอ่าเรามาลองดูกันต่อนะเฮ้ยคนนี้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  มาใกล้แล้วกดระเบิดก็ได้นะจริงๆ ปึ้ง เฮ้ย นิ่ง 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 เอ้า นิ่งเลย ไม่ทำอะไรเลย นิ่ง เอ้า เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย <laughs> อยู่นิ่งเลย โอเคแป๊บนึงนะ เอ่อ ปิดกล้องก่อน โอเค เอาใหม่ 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 มา ลองใหม่กันดีกว่าทุกคน ฟึบฟึบ มีคนไหมนะ ยังไม่เห็นคนเลย ตรงนี้ไม่มี ตรง เอ๊ะ ไม่มี เฮ้ย ตรงนี้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเลย เอ้ย ตรงนี้ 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 อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห เด้งขึ้นไปนู่นเลย <laughs> เด้งขึ้นไปนู่นเลยนี่ว่ะ อ่า มีใคร เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ทุกคน ทุกคน ฟืบ อะจิ๊บ อะจิ๊บ ไป ไปแล้ว เอ้า เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนผมติด เราไงดีวะ ทุกคนผมติด อ่า เราจะทำไงดี พีชีพ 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 ปึ้ง กดระเบิด เฮ้ย ทุกคน เราไม่สามารถเกรียนเขาได้ เขาเหมือนรู้อะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเซิร์ฟมาดูดีกว่านะ เซิร์ฟนี้เราก็น่าจะเกรียนมาพอแล้ว เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเซิร์ฟดู โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูในเซิร์ฟนี้กันดูดีกว่าว่า เราเนี่ยจะเจอคนที่เราเกรียนได้หรือเปล่านั่นเองนะทุกคน มา ปึ๊บ มาทุกคน มา มาละ เอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทุกคนผมเจอ ผมเจอ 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 โบ้ง เฮ้ย เฮ้ย เขางง เขางง เขางงนะ เขางงนะ เอา เอาไปลงน้ำดีไหม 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 เดี๋ยวนะ หา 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 หาที่ หาที่จับก่อน ชิบ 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 แหวน มา <laughs> พาลงน้ำเลยละกัน นี่ผมพาเขาไปด่านแรกเลยนะ ผมพาเขาไปหนึ่งด่านเลยนะ อุ้ย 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 นี่ทุกคน แล้วก็ <laughs> โอเค โอเค มาทุกคน เราเกลียร์คนได้ละ มาเสกต่อ เสกต่อ มาทุกคน เดี๋ยวเราเกรียนคนต่อนะ ก็อันนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผม อย่ามีดราม่านะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราต่อ ปึ๊บ เอ้ย ผมลืมปลดล็อกอันนี้ดีกว่า เอ่อ โอเค มา ชึบ ไป let's go ตอนนั้นเราเกียนไปแล้ว เราไปดูสีอื่นกันบ้าง เอ้ย สีขาวสร้างอะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวเราไปดู เฮ้ย ทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะ เขาทำเป็นเหมือน เอ่อ เป็นเหมือนระเบิด แล้วก็มีหินนะ แต่ว่าระเบิดของจริงอ่ะ มันอันนี้ เดี๋ยวเราจะพาเขามา อุ้ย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 กระตุกกระตุก อุ้ยบล็อกเขาเยอะมากทุกคน บล็อกเขาเยอะมาก เบิ่ง เฮ้ยเฮ้ยแต่แต่แต่เมื่อกี้บล็อกเขาเยอะมากนะผมขับไปชนจนเขาเขาจะเกลียดผมเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้ผมก็ไปชนเละเลยเอาไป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  โอเคโอเคแล้วเราไปดูคนต่อไปปึ๊บ อ่ามีสีไหนอีกไหมนะสีนี้เอ้ยทุกคนสีนี้สีนี้ เอ่อ อุ้ยอุ้ยสีนี้มีคนทุกคนปุ๊บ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  เอาไปทีเดียวสองคนเลยดีไหม <laughs> เอามาทีเดียวสองคนเลยละกัน เฮ้ยเฮ้ยตกใจ <laughs> เฮ้ยเขาตกใจแล้วทุกคนเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอเคผมไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเคตกใจ อ่าตกใจ <laughs> วันนี้เห็นปะตอนนี้เขาไม่รู้แล้วเขาเราโดนผมเกลียนอยู่ เอ้ยไม่ได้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  เกาะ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 มา เฮ้ยทุกคนเขาหลุดเขาหลุดเขาฆ่าตัวตายโอเคอดเลยทุกคน <laughs> ยี่เขาตกใจมากเอ้ยโอ้แทงนี่มาจากไหนเนี่ยนี่คนนี้คนนี้คนนี้คนเดิม อะโช เอาไปปุ๊บ งานเอ้ย ไม่ให้หรอได้นี่ <laughs> กระเด็นไปนู่นเลยโอ้โหผมว่าเขาหัวร้อนแล้วเขาน่าจะเกลียดผมมากเลยนะทุกคนก็ในเซิร์ฟนี้น่าจะมีแต่คนเกลียดผมนะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนโดนเกลียนอยู่ ปุ๊บอ่าโอเคมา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  มาไปใหม่ อ่าคนนี้อยู่นี่อ่า สีไหนอีกไหมเฮ้ย เฮ้ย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  ปั๊บ ไปแล้วเอ้ยอ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ ชุบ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  ชุบชุบชุบ มานี่ มานี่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  มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ อุ้ยอุ้ยความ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 อันนี้เดี๋ยวผมจะกดระเบิดแทนนะทุกคนผมจะไม่ทำอะไรละผมจะกดระเบิดแทน มาทุกคนผมว่าแรงระเบิดผมเนี่ยน่าจะแรงพอที่ทำให้พวกนี้สักคนใดคนหนึ่งกระเด็นได้นะทุกคนสาม ไอ้ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วเราเนี่ยมาดูกันสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เป็นไรเลยเหรอเอาใหม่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 ขอขออีกรอบเดียวขออีกรอบเดียวเฮ้ยทำไมเขาไม่เป็นไรเลยเหรอทุกคนทำไมอ่ะ แรงระเบิดมันไม่แรงพอเหรอโอเคมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราเราเราขอไปอีกรอบหนึ่ง ฟืบโอเค มาเลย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  ตุ้มอุ้ย กระเด็น กระเด็น ตายเลย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนั่นเองนะก็สำหรับคลิปเกรียนคนนะก็สามารถเอาไปใช้กันได้แต่อย่าไปเกรียนคนเยอะนะเดี๋ยวจะอ่าจะมีปัญหาคนอื่นเขาโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับผมอย่าได้มีดราม่าเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมบาย